สวัสดีค่ะ วันนี้เราไปเที่ยวกันอีกแล้ว พาหมาน้อยไปเที่ยว เดี๋ยวจะไปแวะรับทอมมี่ก่อนนะคะ ทอมมี่ไปดูหนังกับเพื่อนนะ เดี๋ยวเราจะไปรับทอมมี่ที่โรงหนังก่อน แล้วก็จะไปเดินเล่นที่ park นะ
ภาคอะไรคะ
ป๋าจะพาไป park ไหนนะ
ที่เมืองลีดส์
อ๋อ
Veteran Park
โอเค เป็นเป็น park ที่สวยนะคะ มีมีลำธารมีอะไรอย่างเงี้ยนะ อยู่ไกลจากบ้านเรานิดนึงแต่ว่าก็ขับรถไปเที่ยวได้นะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกัน อยู่ดีป่ะ
ดี
สรุปเริ่มชินยัง
ใช่ยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะแต่ก็
เริ่มใช้ได้ ไม่ตื่นมาก เราพยายามจะเอาขึ้นรถให้ชินๆนะคะ เพื่อที่ว่าถ้าอีกหน่อยเราต้องไปไหนอะไรเงี้ย เดินทางไกลอะไรอย่างเงี้ย เขาจะได้แบบว่า ไม่ตื่นเต้นเกินไป นี่ก็ลองแบบสั้นๆดูก่อน ทอมมี่มาดูหนังกับเพื่อนเป็นครั้งแรกในรอบ เท่าไหร่วะ
ปีครึ่ง
ฮะ ปีครึ่งเลยเหรอ
ประมาณนะตั้งแต่โควิด
ตั้งแต่โควิดเริ่มอ่ะ ก็ไม่ได้ก็ไม่ได้เจอเพื่อนเลยนะ นี่เป็นครั้งแรกที่ที่ทอมมี่ได้ไปเจอเพื่อนแบบตัวเป็นๆนะ
เขาได้ไปเจอเพื่อนทีนึงปิกนิกไง
เออ ใช่ใช่แต่ไม่ได้เจอมาร์กไง
เอาดอ แต่คนนี้ไม่ได้เจอนาน
เออ กับคนนี้ไม่ได้เจอ คนนี้เป็นแบบปีครึ่งนั่นแหละ เขาก็นัดมาดูหนังกัน นี่เรื่องเรื่องอะไรนะป๋า
Fast and Furious ภาคเก้า
เออ มันเพิ่งเข้าโรงใช่ไหม เขาก็เลยนัดมาดูกันสองหนุ่มนะ เดี๋ยวเราไปดูกัน ไปรับพี่มี่ที่โรงหนังกันค่ะ พี่มี่มาแล้ว
มาเลยนะ
นี่ก็ระวังรถ นี่ไงเพื่อนมาร์ค
เอาขึ้นรถเลยนะเยอะอ๋อฮอเหรอนี่นั่งกับหมาไหมหรือว่าอยาก อ่ะเรานั่งข้างหน้า เออนั่งกับหมาไป
ไปหาพี่มี่หมดเลย
พี่มี่นั่งสบายกว่า
ดาราเศร้าเลย อืม ฮะ
นี่เห็นไหมที่อย่างนี้จะมา
มาไหม กอดไว้ดีๆนะ อืม มาถึง park แล้วนะคะ อ่ะ ดูซิวันนี้จะสำเร็จไหม ระวังลูก <sighs> คนเขาชอบ เห็นป่ะเขาหยุดดูเลย
Okay, let's go. No, this way.
เอ๊ะที่ได้น้ำมาด้วยนะลืม มาว่ายน้ำ
ไปแล้ว ข้ามไปสิ เออ
มาว่ายน้ำ
โอ้ยตัวนี้เก่ง
เออเล็ก
เร็กซ์มันรู้เรื่อง
ไปเลยเข้ามาแล้ว
อ่ะไปไปเดินไปก่อน
ข้ามจอห์นสันบริดจ์
อืม ดู เร็กซ์มันเก่งเหรอ
Go, yes!
อ่ะ <laughs> เอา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  <laughs> เอาวิ่งกันใหญ่ วิ่งกันใหญ่ประหวานวิ่งไม่ทันเลย <laughs> ไปทางโน้นสิทางโน้นไม่มีคน
มาเร็ววิ่งวิ่งวิ่ง
เอ้ยวิ่งใหญ่เลย <laughs> เอาดาร่าเร็ว <laughs> เอาดูบาวิ่งไปนู่นแล้วบาเป็นอะไรนะ <laughs> วิ่งไปนู่น วิ่งไปคนเดียว เอามาเร็วเดินทางนี้เร็ว
Right.
ไปเร็วเร็กซ์ ลาวิ่งนำ
We're going.
เอาเดี๋ยวอย่าให้มันอย่าให้มันขวางกัน โอ้ ลากข้ามไปสิลูก เอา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 
Ice cream truck.
ไปดูน้ำสิไปดูน้ำไปดูน้ำไปดูน้ำ อุ้ยดีไหมผา ดีเหรอ อุ้ย
เรามานั่งตรงนี้ได้
อ๋อลงไปนั่งได้กินน้ำไหมกินน้ำได้ไหมอ่ะ
น้ำไม่ค่อย ไม่รู้สะอาดเปล่าแต่มันก็ไหลๆนะ มันนั่งได้
อ๋อมีรถมีรถมาขายโคนาไอซ์หรือไอติมด้วย
Ice cream truck.
ฮะ
อืม
เอ้ยเดี๋ยวเขานึกว่าเดี๋ยวเขานึกว่าเราจะซื้อ
โบกเรียก
อ่าไปแล้วไปแล้วไปแล้วดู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 
ตกแล้วเนี่ย
กลัวป่ะกลัวป่ะเบี่ยงลงนะ
Raccoon
เดี๋ยวมันไปกินน้ำเป็นไรป่ะ
ไม่รู้สิ
ถ้าคนกินไม่ได้ I don't think
แต่เราไม่กล้าเป็น ตอนไม่เอา
Oh, where's my other shoe?
อยู่ข้างหลังล่ะ
Where? No.
อืม
แต่ไม่ชอบลงน้ำหรอก
ชอบไหม
ถ้าอาจจะไม่ชอบหลังจากเมื่อวันเมื่อวานที่เล่นที่โคลน
Cross the
น้ำเย็นไหมล่ะ
ไม่ชอบนอนลงไปในโคลนเลยแม่สกปรกรู้ไหม อ่ะขึ้นไปขึ้นไปเอาลากจูงขึ้นไป
อืม
เดี๋ยวเอาไว้เอาไว้เช็ดได้ ไม่มีเอาไว้มาป่ะ
อืม
Come on เข้าไปแล้วมา
ลืม อะไร
วิว
อืม
Come on ไปแล้ว Let's go. Yeah.
เออวิ่งวิ่งวิ่ง
เอาวิ่งกันใหญ่เอาเอาเอา อืม <laughs> อะไรนะ ปล่อยเลยมันวิ่งไปออกถนนทำไงอ่ะ
มันไม่ได้เร็วขนาดนั้น
อ๋อฉี่ฉี่ก็ช่างเขาสิ
Yeah.
นี่ไปข้ามสะพานนู้นสิล่ะพาเขาไปข้ามสะพานนู้นไหม
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ทำไม
สายมันไปอยู่ข้างใต้
โอเค
ไปข้ามสะพานนู้นไป
Let's run.
run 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 run
Run, run.
ไปเร็วล่ะ
Look at on. Let's go.
โอ้ยตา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 ย ไปเร็ว โอ้ยชุลมุนวุ่นวาย จะขัดขากันล้มอยู่แถวนี้แหละ เป็นไงอ่ะ หืม
She do how to she die? No, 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 stay, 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 stay. Okay. Huh?
อี ล่าอย่าให้หลุดมือนะ หลุดมือไม่ได้นะ
I should not have gotten my feet wet. Come on, boy.
เป็นไงล่ะ ได้ออกกำลัง
ชอบไถลงไปแล้วมันชอบนอน
มันเย็น มันเย็นหวังคิดว่ามันแบบ
ชอบเอาท้องแตะออกไปเนี่ยทุกครั้ง
อาป่านมาเอาไปหน่อย ดาร่าจะลงไป ดาร่าไม่เอา จะทำอะไร
สนุกแล้วมันชอบนะฮะ ไปข้างหลังมากครับเพราะเขาจะมา
Oh, that's not cute.
นี่ดูสิเขาทำเขาทำตรงนั้นน่ะ เหมือนเกาหลีเลยอ่ะ เอาเอาล็อกกุญแจมาคล้องเห็นป่ะ อ่ะ วิ่ง <laughs> เอาวิ่งกันใหญ่ วิ่งกันใหญ่ ฉันวิ่งไม่ทัน โอ้ยมันจะสั่นหน่อยนะคะ อากาศดีค่ะวันนี้ ฟ้าใสเลยแล้วก็ตอนนี้แดดร่มนิดนึงก็ไม่ร้อนมาก ระวังนะมีหมาใหญ่นะ มันเดินเก่งแล้วเนาะแป๊บเดียวเอง เมื่อวานยังเดินไม่ค่อยเป็นอยู่เลย <laughs>
No, no, no. Yep. Come here. He's scared of his own shadow. Sorry, guys. Come on. Come on, babe. Oh, sorry. They are so cute. Your little babies are so cute. Oh, yeah. Let's get tangled up. Let's get tangled up. Oh, what'd you name them?
Uh, the orange, um,
Uh-huh.
and the blue is Rex.
So cute. So his name is Rex. Ours is Rex. So that's
อืม มีเด็ก
เฮ้ยระวังมามีระวังนะ
มีเด็กเห็นชิงช้าไม่ได้ ทิ้งหมาเลยค่ะ
ไปแล้วนะถ่ายไปแล้วแม่
ฮะ
ถ่ายไปยัง เอ้าไปไหน ล่าระวังลูกเดี๋ยวล่าออกมาเตะหมา
ล่าเออล่าระวังหมามันจะเข้าไปหาล่าเท้าเตะ
เออ
เบาๆเบาๆ ดูดูดูระวังไอ้ฟลีนนี่แหละ ดูสิ
ตลกจริงๆนะ
นี่ นี่นี่เร็กซ์เขาจะชอบนอนท่านี้มากเขาจะชอบแบบเอาท้องแตะลงไปบนพื้น ทำไมอ่ะ มันเย็นเหรอ สนุกเหรอ
Let me.
ไม่เอาดาร่าพอแล้ว ดาร่าเดี๋ยวปัดไปโดนข้างหลังลูกเอ้ย ไป สนุกเหรออย่างนั้นอ่ะ
Yeah,
อุ้ยผมลากพื้นละเอ้ย พอแล้วพอแล้วไป เดินกลับแล้วค่ะ ว่าลูกหมาเนี่ยมันเหนื่อยง่ายคือมันใช้พลังงานเยอะแล้วเดี๋ยว มันเล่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 นอย่างเงี้ยแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมันก็จะเริ่มเหนื่อยแล้วแล้วก็ มันก็จะมันก็จะนอนแล้วนะ วันวันหนึ่งฟลินต์กับเร็กซ์นอนเยอะมากค่ะนอนประมาณ ยี่สิบกว่าชั่วโมงอะ มาใหม่ๆอ่ะ นอนเกือบทั้งวันเลย ไปละ เห็นป่ะเขาเอากุญแจมาคล้องด้วย <laughs> หมาก็ได้ออกกำลังคนก็ได้ออกกำลัง ใช่ไหม
นี่เลยไหม
เออ
ไม่มีแบ็ค
คงไม่
Some grass into my
ไม่คลี่อีกแล้วใช่ไหม
เป็นไรลูก
ไม่คลี่แล้วก็ไป
มาจะทำอะไร นอนแล้วข้ามถนน
ดู นอนอีกแล้ว
อีกแล้วไปแล้ว
นอนอีกแล้ว
มามามา
อู้ตายตายตายวิ่ง
Yeah, yeah, yeah.
เอาแต่ แล้วถ้าไปวิ่ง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 
Okay.
โอเคค่ะ ไปละค่ะ
Bye bye.
<laughs> นี่
เช็ดท้องหน่อยเช็ดท้อง
กลับมาก็ต้องขึ้นรถมารีบเช็ดค่ะ
อันนี้ leash
ลิชวางไว้ก่อน นี่ พี่มีเขาเช็ดให้อยู่
What?
มี่ไม่อุ้มมันขึ้นมา
Can I have a wipe?
เช็ดท้องอ่ะ เออ อ่ะ ของดาร่า
Yeah. Yeah.
มันล็อกมา
No, no.
เอาไปเช็ดตัวตรงนั้นไปเช็ดเช็ดขาเช็ดเท้านั่นนะลูก เออ เช็ดที่ฝ่าเท้าเขาอะลูก
No.
เออ อย่างนั้นแหละ
อ๋อเขาก็รอจอดเหมือนกัน
งั้นแหละ
Whoa! พี่เมีย
ทำไม ทำไมเกิดอะไรขึ้น
พี่มี
เก้าอี้เหรอ
พี่มีเลื่อนเก้าอี้เลยนั่นนะ
พี่เมียอยากไม่อยากนั่งกระเดยก็ได้นะ
ให้มาตรงกลางก็ได้
โอเค นี่ค่ะ นี่ค่ะ จะพามาเที่ยวปั๊มนี้นะ มาเที่ยวปั๊มน้ำมันนะ เพราะว่าเป็นปั๊มที่ ใหญ่ที่สุด ในอลาบามานะคิดว่านะ
มีอันที่เป็นเลย
ชื่อ ชื่อ ชื่อบักกี้นะคะ เออสาเหตุที่มาก็เพราะว่า ป่านจะมาซื้อน้ำมันที่ไม่มีเอทานอลใช่ไหม เป็น เป็น เออโห เมฆน่ากลัวมากเลยฝนจะตกป่ะไม่รู้ เป็นน้ำมันที่ไม่มีเอทานอลนะคะ จะเอาไว้ใส่เครื่องเอ่อตัดหญ้านะ
ก็อย่างตรงโน้นอย่างนี้ก็จะต้องฟรีตั้งป้ายเอาไว้
นี่ดูสิ โอ้โห
แต่ว่าเราจะไปจอดรถก่อนแล้วลงไปซื้อ
ที่เติมยาวมากอะ่ะ
ลงไปช้อปปิ้งกันก่อนไหมอ่ะ
เออ ลงไปดูในในร้าน เขาบอกว่าร้านขายของเขาแบบใหญ่มาก
แล้วก็มีอะไรนะ beef jerky ยาวที่สุดอะไรที่นี่นะ
นี่ดูสิ ที่ ปั๊มยาวมาก ยังไม่ยังไม่สุดนะ นี่ดูสิ แล้วมันมันหักหักมุมไปทางนั้นต่ออีก เนี่ย สิ ดูสิ ตรงนี้ก็มีที่เติมอีก นี่ค่ะ ดูสิ นี่ก็ที่เติมอีก ยาวมากอ่ะโอ้แต่เมฆน่ากลัวมาก
เดี๋ยวลงไปลงจอดตรงนี้ไหม
เออ จอดเลย
เราต้องลงไปด้วยเหรอ
โอเคเดี๋ยวลงไปช้อปปิ้งกัน
ลงไปด้วยกันค่ะ
ไม่ยอมลองหมาด้วย
เด็กไม่ลงนะ เด็กอยู่ในรถ เดี๋ยวเราเดินไปช้อปปิ้งกัน เด็กอยู่กับหมาในรถ
เออข้าวไข่ก็ถูก
ตรงนี้เป็นตู้ขายน้ำแข็งนะคะ เป็นตู้ขายน้ำแข็ง เฮ้ยดีอะมี small ด้วยมี large ด้วยอะ
เออถูกมาก ราคาถูก
ไม่ต้องตกใจนะ คนส่วนใหญ่เขาก็จะไม่ใส่หน้ากากกันแล้วนะ แต่ว่าเราสองคนใส่นะ นี่คือ นี่คือร้านในปั๊มน้ำมันนะ โอ้โห ป่าน โอ้โห เอาอะไรอ่ะ ฮะ
ซื้ออาหารมาดูอาหารนะ
ไม่ใส่หน้ากากกันเลย เอาเพื่อนเธอเพื่อนเธอ อ๋อ ทอมมี่มันน่าจะอยากกินเนาะแบบเนี้ย อ๋อป่านนี้เขาทำถั่ว เขาทำพีคานไง
มีการชาลีน
เออ นี่ค่ะ เขาทำถั่วพีคานเคลือบแบบคาราเมลอ่ะ ฮะ
น่ากิน
โอ้ยตายแล้วมีทุกสิ่ง นี่เขามาเดินแบบช้อปปิ้งกันเลยนะ แบบว่า
ใช่ใช่ใช่ เที่ยวเลยที่ท่องเที่ยว
ไหน jerky นี่ jerky นี่ jerky นี่พวกนี้คือ beef คือ beef jerky นะ ก็เหมือนคือแบบเนื้อเนื้อคล้ายๆเนื้อแดดเดียวบ้านเราอ่ะ มันก็จะมีหลายรสนะคะ เดี๋ยวไปดูอย่างอื่นต่อ นี่เบเกอรี่ โอ้สเปอร์ นี่ขายน้ำ ต้องใส่ป่านไปห้องน้ำ ตรงนี้ขายกาแฟที่ชงกาแฟเขาก็จะมีแบบรสชาตินะ ให้ใส่ได้ แล้วก็มีแบบ Coffee Mate หลายกลิ่นหลายรส แล้วก็คนอเมริกันชอบใส่ flavor นะ ก็จะดูที่มี flavor เยอะมาก มี caramel hazelnut pumpkin and spice French vanilla มีหลายอันมากเยอะมาก เนี่ยไม่อยากจะเชื่อเป็นร้านในปั๊มน้ำมันนะคะ ใหญ่มากๆ คนเยอะมากอะ เราก็เลยตื่นเต้นไปด้วย อ่า ไปเข้าห้องน้ำมาแล้ว ไป ไม่ได้ซื้ออะไรหรอก
ห้องน้ำใหญ่มากเลย
หรอ ป้าไม่
ไม่มีถั่ว แล้วร้านไม่เอาอะไรเหรอ
ฮะ
ไม่มีอะไรนะ
โอ้ยมีพีคานขาย
อืม
โอ้ยตายละ ฮะ ไม่เอาอะไรหรอกมั้ง
อืม
ไป มาดูเฉยๆ ไม่ได้ซื้ออะไรหรอกค่ะ พามาเที่ยว พามาดูก่อน พามาดูเฉยๆ เดี๋ยว ไปซื้อน้ำมันก่อน มีเสื้อผ้าขายด้วย นี่นี่นี่สำหรับไปนั่ง
เออน่าจะถูก
โอเค เดี๋ยวไปซื้อน้ำมันนะคะ ไปซื้อน้ำมันกัน สุดยอดเลยเนาะ แบบคนมาแบบว่า
ที่ท่องเที่ยว
เป็นที่ท่องเที่ยวเลยอะ ตอนก่อนเขาจะเปิดนะ เราเห็นเขา เราเห็นเขา เขาตั้งแต่สร้างเลยนะ ตั้งแต่ตอนสร้างเลยนะ แล้วพอสร้างเสร็จเขาก็แบบโปรโมทเนาะ
นี่ก็มีป้ายเห็นไหมเอทานอลฟรี
อ๋อ นี่ค่ะ มันจะมีป้ายเขียนอยู่ข้างบนเห็นไหมว่า ethanol ethanol free นะ นี่แหละคือน้ำมันที่เราจะมาซื้อ ไม่ได้มีทุกปั๊มนะคะ นี่ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดู นี่ ต่างเขาก็จะมี อันนี้เป็น แกลลอนนะ เป็นภาชนะสำหรับใส่ น้ำมันเวลาเรามาซื้อนะคะ นี่ฝนกำลังตก สองแกลลอนแล้ว
สองแกลลอนเลยใช่ไหม
ใช่ ลองยกดูสิหนัก
ไม่เพราะกล่องนี้ไม่ได้สองแกลลอน
อา พอแล้ว
Smells really gas. Like.
เสร็จไหม
โอเค
นี่ค่ะ เห็นไหม เมื่อกี้ฟ้ามืดๆอยู่นะ ตอนนี้ฝนกระหน่ำแล้ว ฝนหนักมาก ไปแล้วค่ะ กลับบ้านแล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ นี่นี่นี่ รุ้งค่ะ เห็นรุ้ง ระหว่างทางกลับบ้าน สวยไหม เดี๋ยวนะ เฮ้ย ต้นไม้บังอ่ะ ไม่เห็นละ